พบแสงสว่างบนทางมืดมน ก็เลยรีบเดินเข้าไป นึกว่าทางออกทะล้ำลึกไป ทางทำไม ยิ่งตัน เหมือนฟ้าแกล้งหลอกให้ใจมันเพลอให้ฉันและเธอพบกัน และฟ้าก็สาปให้ความสัมพันธ์มีอะไรกันขวางให้หยุดรักมันคงสายไม่ง่ายหรอกวันนี้เพราะหัวใจที่ฉันมีให้เธอไปทั้งใจแต่ที่เธอยังมีเขาเราจะรักกันยังไง ทำบาปไว้เมื่อไร ฟ้าถึงแกล้งกัน ให้หยุดรักมันคงสายไม่ง่ายหรอกวันนี้เพราะหัวใจที่ฉันมีให้เธอไปทั้งใจแต่ที่เธอยังมีเขาเราจะรักกันยังไง ทำบาปไว้เมื่อไร ฟ้าถึงแกล้งกัน
ทองร่วมนี่ลือรู้ไหมว่าอาลำเพยอีมีเรื่องถูกตบอ่ะ
เนี่ยเขาไม่ได้ถูกตบเขาเรียกว่าโดนลุมตบ
ลุมตบ
ใช่ว่าจะแยกอีออกกันได้นะอีเนี่ยสะบักสะบอมเลยนะต้องหามอีไปส่งที่ห้องเช่าอ่ะหรือแวะไปเยี่ยมอีหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อนเท่าแก่ ทำไมพี่ลำเพยถึงโดนลุมตบเพราะอะไรฮะ
เพราะ
เพราะเองคนเดียวเลยไอ้ทอง
โอ้ นี่เหรอวะ ผลพวงแห่งการหวังดีกับคนอื่นเนี่ยโอ้ยสงสัยการหวังดีเนี่ยมันจะไม่สมพงกับดวงข้าจริงๆว่ะ โอ้ยตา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 ย ไม่เอาอีกแล้วโว้ย โอ้ยไม่หวังดีกับใครแล้วนางเพย
พี่ลำเพย ทำไมนะหยอดบอก เฮ้ย ทำไมพี่ถึงได้
หวังดีกับเองแบบนี้ใช่ไหม จะสมน้ำหน้าพี่แบบนี้ใช่ไหมเล่า
เปล่าซะหน่อยโหยแล้วนี่ดูสิ
โอ๊ยเจ็บนะเว้ย
โอ้ขอโทษค่ะ โหแล้วหน้าตาบวมปูดอย่างนี้พี่จะไปทำงานที่บาร์ได้ไงอะ
โอ๊ย จริงๆด้วย นะพี่ โอ๊ ยหน้าพังเยียบๆแบบนี้จะไปทำมาหากินยังไงวันนี้อ่ะโอ๊ยไม่น่าเลยลำเพย
พี่ลำเพย ทีหลังพี่ไม่ต้องหวังดีกับชีวิตของฉันหรอกนะ ใครจะว่าฉันยังไงก็ช่างเขา มันขึ้นอยู่ที่ตัวฉัน ว่าจะทำตัวเองให้เป็นยังไง
โอ๊ยพี่อดไม่ได้นี่ พี่เข้าใจจริงๆว่ะทำไมคนในสลัมเนี่ยถึงได้จงเกลียดจงชังเองนักหาว่าเอง
ฉันอาจจะถูกสาปก็ได้
นี่นะคิดอะไรโง่ๆสมัยนี้ใครก็สาปใครได้ฮะมันขึ้นอยู่กับตัวเองอย่างที่เองว่า
อุ๊ย
เองต้องเอาชนะคนที่ดูถูกเองด้วยการ
ด้วยการมุ่งมั่นทำความดีใช่ไหมจ๊ะ
โอ๊ยมีผัวรวยๆสิวะ โอ๊ยไอ้นี่นี่ โอ๊ยเห็นหน้าแล้วจะเป็นลม
กาแฟจ้ะ
ขอโทษนะจ๊ะลงมาช้าไปหน่อย
คุณน่าจะรับกาแฟเพิ่มไหมคะ
ไม่ละ ฉันจะไปทำงาน
นครินทร์เขาคงจะรังเกียจฉันน่ะ ยังไงฉันก็เป็นแค่คนอื่น เป็นแค่เพื่อนของฉาย บางทีวันนี้ฉันอาจจะออกไปหาคอนโดที่ไหนสักแห่งที่พออยู่ได้
ไม่ได้นะลิน ถึงยังไงอ่ะเธอก็ต้องอยู่บ้านหลังนี้จนกว่าธุรกิจของเธอจะเป็นรูปเป็นร่างพอที่จะทำรายได้ได้ นี่เธอลืมไปแล้วเหรอเราเป็นเพื่อนกันนะ
แต่นครินทร์เขา
ก็ช่างเขาสิ เขาจะคิดจะรู้สึกยังไงอ่ะก็เรื่องของเขา บ้านหลังเนี้ยฉันเองก็มีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งเหมือนอย่างที่เขามี จะไปสนใจอะไรกับคนอย่างนั้นล่ะ
เขาเป็นสามีของเธอนะ อีกอย่างฉันเกรงใจด้วยอ่ะ บางทีฉันอาจจะถอนเรื่องขอกู้ ถ้าเกิดนครินทร์เขาลำบากใจที่จะสนับสนุนฉันอ่ะ
ไม่เอาน่ะลินถึงยังไงอ่ะฉันจะต้องหาทางช่วยเธอทำธุรกิจของเธอให้สำเร็จให้ได้ เธอเองจะต้องยืนหยัดสู้ เอาเถอะ ฉันจะหาทางช่วยเธอเอง
หมายถึงเธอจะร่วมลงทุนกับฉันเหรอ
ฉันหมายถึง ฉันจะหาทางให้นครินทร์น่ะเขาผ่านโครงการของเธอ โดยผ่านทางคุณประกอบ
ขอบใจจ้ะ
โอ้ยปวดไปหมดเลยโว้ย ไม่น่าเลย โอ้ย จำเอาไว้นะคุณลำเพย ไม่ใช่เรื่อง อย่าไปยุ่ง สาธุสาบานแล้วเอาไม่ยุ่ง ไอ้ทอง
ขออนุญาตนะคะ
ทองร่วมนั่นเธอหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ คุณนครินทร์ต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันต้องการทักเธอเฉยๆแค่นั้นแหละ
ค่ะ
พบแสงสว่างบนทางมืดมน ก็เลยรีบเดินเข้าไป
นี่ขนาดยังไม่ได้ทักเลยนะเนี่ย
นึกว่าทางออกทะล้ำลึกไป ทางทำไม ยิ่งตัน
จาดับบูเปิก
ครับ
จาดับครับสารวัตรรายงานตัวกับผม
โอ้กับผมบุปผประทับใจในงานตัวกับผมท่านสารวัตร
เฮ้ยทางนี้
อุ้ย
ครับผม
กลางคืนออกเวรแล้วไปทำอะไรมาถึงไม่หลับไม่นอนอะฮะ เอาเปรียบเวลาราชการหลับแบบนี้
คือมันมีเหตุครับท่านสารวัตรตั้งแต่วันที่ผมจับนางโองเมียผมเข้าคุกก็หาเล่นการพนันเล่นไพ่กันเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนั้นไม่ยอมให้ผมเข้าบ้านเลยครับ
แล้วมุมเปิกล่ะ
ครับ
เกี่ยวอะไรกับจาดับถึงต้องหลับตามลูกพี่อะ
โอ้จะไม่เกี่ยวยังไงครับท่านสารวัตรก็จ่าดาบแกไม่มีที่นอนผมก็เลยต้องพาไปนอนที่แฟลตของผมโอ้โหแต่จ่าดาบแกเล่นกลนอย่างกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าใครมันจะไปหลับลงล่ะครับท่านสารวัตร
อย่างนั้นเหรอ
ครับ
ไม่น่าเลยผมไม่น่
ไม่น่าจับเมียเข้าคุก
ไม่น่ามีเมียครับสารวัตรการมีเมียก็เหมือนกับขวานบินเมื่อพบไม้งามยามขวานบินก็อดสิครับ
ไม้งาม
อ๋อจ่าดาบแกคงหมายถึง แม่หนูทองร่วมอะครับ
ทองร่วมเหรอ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวผมจะออกไปเจรจาเรื่องการเซ็นสัญญาที่โรงแรม คุณไปกับผมนะ
ไปทำไมอะคะ
ก็ไปในฐานะที่คุณเป็นเลขาผมไง
ค่ะ
มิสเตอร์ฮวงครับไอ้ดอกเบี้ยเงินกู้ที่คุณจะเอาเข้ามาเนี่ยสูงพอกับแหล่งเงินกู้ภายในเลยนะฮะผมต้องการให้เรารีบเซ็นสัญญากันหน่อยหลังจากแก้สัญญาบางข้อที่อาจจะเป็นปัญหาในอนาคต ยังไงเราต้องรีบนิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ทันต่อความต้องการในการลงทุน เพราะว่าถ้าโรงงานของลูกค้าผมปิดลงเนี่ยผลกระทบนี้ก็จะโดนกับคุณด้วย
อันนี้เรามีข้อมูลที่ยืนยันได้นะครับคุณฮวง
สวย
ครับ สวยมาก และนี่เป็นสัญญาที่เราได้มีการแก้ไขบางข้อนะฮะดูนะครับ
เยี่ยม
เยี่ยมที่สุดเลยครับเท่าที่เราได้มีการร่างสัญญามา
มิสเตอร์ฮวงครับ คุณโอเคกับสัญญาที่เราแก้ไขหรือยังครับ
ไม่มีที่ติจริงๆ
งั้นหมายความว่าคุณฮวงพร้อม
โอเค
ขอบคุณครับ
เอาพี่องค์ สบายดีหรือเปล่าครับ
เอ้า
อ้าว นี่พี่จะไปทำงานแล้วเหรอ แผลยังไม่หายสนิทเลยนะ
โอ้ยขืนรอให้หายไปดีอดตายกันไปดีสิวะ
จะอดตายทำไมล่ะ ก็ฉันน่ะซื้อข้าวมาแขวนให้พี่ทุกวันเลย อ่ะ นี่ ซื้อข้าวมาฝาก กินซะนะ
ขอบใจนะไอ้ทอง พี่รู้นะว่าเองเป็นห่วงพี่อะ แต่ตราบใดที่พี่มีลมหายใจอยู่ พี่ก็อยากจะดิ้น ดิ้นให้ถึงที่สุดก่อนที่จะหมดลม
ทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาละพัมพัมพัมโอ้เมียจ้ากลับมาให้พี่ทำไม รู้บ้างไหมว่าพี่ทำไมไม่มาพัมพัมพัมโอ้เมียจ้าพี่กลับบ้านที่บ้านแล้วนะพัมพัมพัมพี่มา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 แล้วพัมพัมพัมโอ้เมียจ้าพัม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  จบไปแล้ว3บทเพลง เพลงแรกบ่งบอกถึงความปวดร้าวในจิตใจของจ่าดับ ที่เมียเนี่ยไม่ให้เข้าบ้าน เพลงที่สองมันเจ็บจี๊ดเข้าไปถึงกระดองหัวใจของจ่าดับ ที่จ่าดับเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้ ส่วนเพลงสุดท้าย
ไอ้กล้าแซวจ่าดับวะ
3 2 Butterfly ค่ะแตะ จ้า มา เอ้า 4 3 2ยกแขนสูง ชา มา ยกแขนสูงสูงจังเลย มา ขอแขนเดียวไป ชา มา ฮิว ไป สองแขนหนึ่ง เอ้า ชา มา ลดแขนมา แขนกว้างเลยกว้างเลย ชา
เต้นแอโรบิกมันดีนะคุณ ช่วยกระชับทุกสัดส่วน เผาผลาญดี เสียงเพลงก็สร้างบรรยากาศ แถมมีเพื่อนเต้นด้วย จะได้ไม่เหงา รับพิจารณาเต้นแอโรบิกกับผมด้วยนะครับ
นี่คุณได้ค่านายหน้าเท่าไหร่คะเนี่ย หรือว่าคุณคิดจะเปิดคลับแอโรบิกของตัวเอง
ถ้าผมเปิดอ่ะ คุณต้องมาเป็นสมาชิก คนสวยน่ารักเหมือนคุณอ่ะ ผมให้เป็น member ฟรีเลย
ฉันกลับก่อนนะคะ
ผมนี่เป็นตัวไล่แขกอีกแล้วนะครับ คุยกับคุณไม่ถึง5 นาทีอ่ะ คุณต้องกลับทุกทีอ่ะ
ทองร่วม คุณนครินทร์มีแขกอยู่หรือเปล่า
ไม่มีนะคะเชิญคุณประกอบเลยค่ะ
อ๋อทองร่วม เมื่อวานนี้ขอบใจมากนะ ที่ทำให้มิสเตอร์พวงยอมเซ็นสัญญา
นี่มันอะไรนะ ลิน คุณควรสำรวมตัวเองหน่อยนะ คุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาในห้องผมนะ
เกรงใจเมียเหรอคะ
ก็ไม่ได้ถึงกับเกรงใจ แต่ผมรังเกียจที่คุณมาอยู่ห้องผม มานี่
ไม่
ออกไป
ไม่ไป
ไป มา
ปล่อยฉัน โอ๊ยปล่อย ฉันไม่สำคัญกับคุณเลยเหรอคะนะ ก็ในเมื่อคุณไม่ได้รักฉายสมร แต่คุณน่ะรักฉัน ตอนที่ฉันตัดสินใจแต่งงานกับไมเคิลคุณคลั่งคุณเป็นบ้าเป็นบอคุณเมาจนแทบเสียผู้เสียคน นะคะ คุณยังเจ็บอยู่ใช่ไหมคะนะ ถ้าคุณยังเจ็บอยู่ ก็หมายความว่าคุณยังรักฉันอยู่ คุณยังรักฉันอยู่ใช่ไหมคะนะ คุณตอบฉันมาสิคะ คุณยังรักฉันอยู่ใช่ไหม กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะนะ คุณยังรักฉันอยู่ใช่ไหมคะ
ลิน หยุดเลยนะ ผมลืมไปแล้วว่าความรักมันเป็นยังไง ผมขอร้อง คุณออกไปจากห้องผมเลยนะ ผมเหนื่อยผมอยากพัก ไป
ไม่นะ
ไปลิน
ไม่ไป
ไป
นะ
ให้หยุดรักมันคงสายไม่ง่ายหรอกวันนี้